กิจกรรมนี้เข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็มีโอกาสได้ดูพี่จอนไปแล้ว นะครับ ได้ดูหลายๆท่านไปแล้วก็ร่ำรวยเหมือนกันนะสำหรับกิจนี้ครับการ์ดเนี่ยผมเลือกมาเป็นใบนี้นะแล้วใบเนี่ยผมเลือกมาเป็น109เพราะว่าผมเคยเปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวคัดร้อยแต่ผมเปิดในตรงที่มันเติมครบอะนะครับที่ผมเสียไปเท่าไหร่วะ200,000ป่ะวะ200,000หรือเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันไอ้ใบที่แบบ ติด top 100อะนะครับคนใช้ FC เยอะไอ้ใบนั้นอะผมก็เปิดไปแล้วแล้วผมเปิดได้กาบี้700,000ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากคัดเท่าไหร่หลักๆเนี่ยเราจะเน้นไปฝั่ง UCL แล้วกัน แล้วก็ใบนี้จะเป็นใบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวกดให้ดูสัก1ชุดแล้วกันครับ 10,000 บาทครับจากนั้นเดี๋ยวไปดูแพ็คใหม่กันนะครับ อันนี้คือ โอเคครั้งละ1,000ใช่ไหม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ไม่ใช่สลับไป 2,000 ได้ไม่มีใช่ไหม มาครั้งแรกคุณผู้ชมครับมา 10,000 บาทคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรอะ มีแอนิเมชันด้วย อันนี้คือดีแล้วเหรอ <laughs> คือคุณโชว์ไปนี่คือดีแล้วเหรอเฮ้ยมีการรูปบวก8ด้วยนะ เดี๋ยวผม skip แอนิเมชันแล้วกันคุณผู้ชม มา เอา ไปครับผม อุ้ยได้10 draw ว่ะอุ้ย นี่คือ10เท่าไหร่อ่ะ18ป่ะเนี่ย อ๋อ11ครับ อย่างเงี้ยจะเสียไม่ถึงหมื่นนะครับเพราะว่ากิจแบบเนี้ย มันให้ตัวนี้เยอะเหมือนกัน โหแล้วได้ใบนี้ด้วยครับบวก8ครับ102 6ถึง8โอเคคุณผู้ชมครับ ลุยกันต่อครับ จนกว่าจะครบ 1,000 ครั้งนะครับ
A few moments later.
อ่ะเอาเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะเลยเถิดฮะ กิจแบบเนี้ยต้องรู้จักหักห้ามใจครับ ไม่งั้นคือแป๊บเดียว นะครับอ่ะหมดเรียบร้อยครับสำหรับ 10,000 ของเราครับเฮ้ยขอบคุณกดเมมครับผม ขอบคุณคุณต้าครับ welcome welcome ครับสู่ VIP ของเราครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ member เนี่ยกดไอ้นี้ได้นะกดมาแล้วเข้าขับได้นะฮะได้ตังมาประมาณ 1.5 ล้านเลยเหรอ โอ้ให้เยอะมากคุณผู้ชม ทำไมผมเห็นพี่จงพี่จอนเนี่ยทำไมได้ใบนี้เยอะจังอะหรือผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ เหมือนเมื่อวานเนี่ยนั่งดูพี่จอนแกได้30ป่ะวะ ไอ้เกมไม่รักผมปะเนี่ย เกมไม่รักผมใช่ไหม ไม่ไฟครับ บวก5ลูเบนดีอาร์สเหรออุ้ยเลวานครับ ขอแบบนี้ได้ไหม การ์ดบวก8อะนะครับดีอาร์สเลวานอย่างเงี้ย อ๋อผมได้เป็นเงินเยอะแทนใช่ไหม โอเคอ่ะไม่เป็นไรครับถือว่าถูๆกันไปครับมิเกลเมริโน่ครับ2ตัวไปเลยมา10ใบคุณผู้ชม3ถึง8ฮะ ครับ ว่าแต่ตัวนี้ราคาขึ้นเยอะมากนะ เมื่อก่อน 20,000 30,000 เองอะ ไอตัวแบ็คลิเวอร์พูลเนี่ย โอ้ที่เหลือแม่ง rate อะไรครับเนี่ย เฮ้ย8โอ้โหเรียบร้อย RTN บวก6บุฟฟอน ถ้าไลฟ์บ่อยจะมี skill rate streamer ครับโอ้โหแล้วไอเราแบบหยุดมาแบบเกือบ10 วัน นะฮะ มาดูสิ จะแบบ เอาบุญบารมีเก่าที่เคย stream เยอะๆมาใช้เป็น rate streamer ได้ไหม ไปครับ6 ถึง 8คุณผู้ชม โอเคไฟ LN ครับ ชาบอมกึนบวก8 8มาก่อนแล้วครับ400,000เฮ้ยได้อยู่นะ คุณดู มันก็ทรงดีอยู่ การเหลือ1 2 3 4โอ้โหการเหลือ8ใบ10,000การเหลือ8ใบคุณผู้ชมไปครับ เข้ามาผมฝากกดไลค์หน่อยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์แบบเยอะๆนะ โอ้โห บวก7ฮะอันเดรฟานโก้เหรอใครวะเนี่ย ทีมอื่นผมแม่งไม่ได้ตามด้วยไงคุณผู้ชม ไปฮะ ใบที่2ไป2ใบไปเลย ยูซุปโพเซน โอ้โหสว่างมาก คือผมแม่งเปิดกิจเกลือมา 2-3 กิจแล้วนะคุณผู้ชมครับ ไม่ค่อยลั่นเลยอะช่วงนี้เปิดกิจอะ ใจคอแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เอามาเป็นใบการันตีก่อนแล้วกันไหม104ครับใบนี้ฮะเป็น23 UCL ล้วนแล้วบวก8ไงใบเนี้ยไฟ จริงคุณผู้ชม มา119ฮะ ขอละเบิ่มๆหน่อยมา ขอร้อง ฮอลแลนด์ปีก ใครอะเดปายเหรอ แรง มึงใครเนี่ย สงสัยผมต้องมา stream บ่อยๆแล้วว่ะ rate streamer จะได้ทำงานว่ะคุณผู้ชมไอ้เหี้ยไม่ใช่ชาบอมกลืนปกคลิปนะกูร้องนะกูบอกก่อนนะ ไปฮะ มันยังไม่จบมันยังไม่จบ เนี่ยอย่าค้างนานหรือใจคอไม่ค่อยดี โอ้โห ไปกูขอร้องละ ไอ้กูคุ้มกับเขาหน่อยสิเกม ตั้ง10,000นะ โปรตุเกส ปีกเชลซีฟิลิกบวก8โอ้โห8ก็ไม่ได้ คือถ้า8ได้เข้าฟูเว้ย โอ้โห125ป่ะ ผมมาทำ full ปัจจุบันอยู่คุณใบสุดท้ายอ่ะผมขอฟิลิกก็ได้ไหม นะครับ ผมไม่ได้เลือกมาเป็นใบคัดร้อยนะครับ ผมขอฟิลิกเมื่อกี้ได้ไหม rate เมื่อกี้เลยเนี่ย โอ้โห8ก็ไม่ได้ อะไรครับเนี่ย ขอร้องละ ฟิลิกก็ได้ไหม ไหนๆมันก็ไม้ชิมลางละ ฟิลิก โปรตุเกสไหมโปรตุเกสไหมโอ้โหเบลเยียม กองหน้า ไลฟ์ซิก โอเปนด้าครับ โอ้ my god แต่มันเร็วมากเลยนะคุณผู้ชมครับ131เนี่ยแม่งวิ่ง144 45เลยนะ ถ้า boost เต็มเนี่ย โอเปนด้า ย้ายไหม <laughs> ย้ายไปทีมใหญ่ๆให้หน่อยไหม โอ้ หมดแล้วครับ10,000เราอะเนี่ยผมทำ full เชลซีปัจจุบันอยู่ฮะคุณผู้ชม ฟิลิก8นี่125ใช่ปะ โอ้โห125จริงคุณ โอ้โหแล้วแม่งเก่งด้วยอ่ะ โอ้โหเชี่ยยิง136อ่ะยิงโค้งอ่ะมาทุกคนครับเดี๋ยวเรามารีวิวแพ็คใหม่กันครับเป็นแพ็ค World Card นะครับ แพ็คนี้เลยทุกคนครับน่าสนใจมาก 2,000 บาทคุณผู้ชมประเด็นคือใบเนี้ยผมว่า work นะครับเป็น MDL UT Journeyman อันนี้คือ3ปีนี่คือแบบเป็นปีเรียกได้ว่าคลาสใหม่เลย นะครับน่าสนใจมากนะครับข้างในแพ็คเนี่ยมีตรงนี้ครับ 400,000 M 400,000 นะครับ คือถ้าเกิดว่าเขาขาย5แพ็คผมก็เหมาอะ ผมว่าแพ็คน่าสนใจครับมีการแตกครับผมนะมีคูปอง30ด้วยแล้วก็มีพวกกุญแจตัดไป ไอ้การ์ดตัดไปหลักๆก็น่าจะเป็นใบนี้ที่เป็นจุดขายนะครับ คือถ้าคุณเปิดได้บวก8นะคุณการันตีคลาสใหม่แน่นอน นะครับ 2,000 อ่ะเดี๋ยวมาเล่นให้ดูคุณผู้ชมครับสัก1แพ็คแต่มันได้แค่นี้ฮะมันจำกัดแค่นี้นะครับไปครับ สั้นๆ ผมบอกเลยว่าสั้นๆไม่ไฟครับ CC เซอร์จิโอบูสเกตครับ 30,000 เมื่อกี้เห็นแวบๆนะก็เลยรู้ ไม่อยากได้สุดคือ HG นะครับอย่าออก HG ได้ไหม HG จัดไป ฝรั่งเศสไม่มีใครเอ้ยอองรี 900,000 เฮ้ย ได้อยู่นะคุณดู ผมว่าแพ็คนี้ไม่แย่นะครับประเด็นคือใบนี้ครับคลาสใหม่คุณผู้ชมครับ Journeyman ครับ UT แล้วก็ MDL อยากได้สุดเดี๋ยวผมอยากได้ UT นะมิไคโลมูดริก แม่งโคตรเก่งคลาสเนี้ย ขอร้องละ UT บวก8มาครับ 2,000 คุณผู้ชม UT ครับ เฮ้ยเอโต้เฮ้ยไม่ใช่ มานี่บวก8โอ้โหเฮ้ย โอ้ย สับสนเมื่อกี้ นึกว่าแคมมารูนไอเชียเซเนกัล ไม่8วะ โอ้โห826โอ้โห อะไรครับเนี่ย เกือบเป็นเศรษฐี โอ้โหคุณผู้ชม เชี่ยกูร้อนเลย กูร้อนเลย คือเปิด 2,000 ได้มา2 ล้านเนี่ยคุณ เปิดจิตเมื่อกี้ได้3 ล้านคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกัน โอ้โห เม้มปากละ มา บวก9เทรเวอร์ ชาโลบาบวก9โอ้โหเฮีย อย่าให้มีรอบที่5รอบที่6นะ มาคุณผู้ชมครับ อะไรอะอย่าเตือนสิ เฮ้ยใจคอไม่ดี ถ้าติดวันนี้ทุกอย่างจบ เลิกคุยได้เลยครับคุ้ม ถ้าแตกกูออกไอดีเลยวันนี้ไม่เล่นละซาโดมาเน่ มา บวก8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 เฮ้ย โอ้โหเหี้ยไม่มีคนตั้งรับด้วย ไม่มีคนตั้งรับบวก3ด้วย เอาไป